เหตุการณ์ที่เราคอยอย่างเป็นทางการ Arknights Endfield เกม Real Time 3D RPG ที่เป็นที่รักของเรา กำลังเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมการทดลองเล่น Beta Test รอบที่ สอง แล้ว ตอนนี้เพื่อนๆ สามารถลงทะเบียนได้เลย และเตรียมตัวไปสำรวจโลก Talos สอง ที่อันตรายและเต็มไปด้วยความสนุกสนาน Arknights Endfield เปิดให้ลงทะเบียนเตรียมร่วม Beta Test สอง เพื่อนๆที่เฝ้ารอคอยกันมานาน วันนี้เป็นวันที่เราได้รับการเชิญเข้าร่วมการทดลองเล่น Beta Test รอบที่ สอง ของ Arknights Endfield การทดลองเล่นนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า และเปิดให้เข้าร่วมทั้งบน PC และมือถือเลย ถ้าคุณเป็นผู้ที่สนใจและอยากลองเล่นก่อนใคร ลงทะเบียนเข้าร่วมกันได้เลยที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เซอร์เวย์ ดอท กริฟฟัน ดอท คอม สแลช สรุปข้อมูลสำคัญการทดลองเล่น Beta Test รอบที่ สอง ข้อมูลทั้งหมดจะถูกลบหลังจากการทดลองเล่นเสร็จสิ้น และเซิร์ฟเวอร์จะปิดตัวลง ระบบเติมเงินจะยังไม่เปิดให้ใช้งานในช่วงเวลาทดลองเล่นนี้ ช่วงเวลาลงทะเบียน ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ถึงจะประกาศให้ทราบภายหลัง ช่วงเวลาทดลองเล่น เริ่ม ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ถึงจะประกาศให้ทราบภายหลัง แพลตฟอร์มที่รองรับ Windows PC iOS Android วิธีตรวจสอบสิทธิการเข้าร่วมทดลองเล่น ตรวจสอบผ่านทางอีเมล ไปที่เว็บไซต์ทางการ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช enfield ดอท กริฟฟัน ดอท คอม สแลช ขีด s สแลช นิว สแลช สามแปดห้าเก้า เข้าสู่โลก Talos สอง Talos สอง เป็นโลกสุดอันตรายที่เต็มไปด้วยภัยพิบัติและความเสี่ยง แต่ก็เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความรอดชีวิต ผู้บุกเบิกฟรานติสเมสต้องเหน็ดเหนื่อยหลายปีเพื่อสร้างจุดตั้งหลัก เมืองที่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงยักษ์ย้ายกลายเป็นรากฐานใหม่ ของอารยธรรมเราแต่พื้นที่ป่าเขาอันกว้างใหญ่ และดินแดนร้างไกลออกไปนอกอาณานิคมของ Civilization Band ยังคงไม่ได้รับการสำรวจ ทำให้โลกนี้ยังคงดูร้าย และไร้การควบคุม การสำรวจและขยายพื้นที่ใหม่ๆ เป็นเรื่องพื้นฐานที่มาคู่กับความก้าวหน้าเสมอในโลก Talos สอง เครื่องยนต์ Originium ดังสนั่นกลางดินแดนป่า ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อสร้างสายการผลิตใหม่ของระบบ Automated Industry Complex เอ ไอ ซี การสำรวจโลกของ Talos สอง และการเก็บรวบรวมทรัพยากรต่างๆ จะช่วยเอาชนะอันตรายและสร้างบ้านเกิดใหม่ ที่ดีกว่าสำหรับมนุษยชาติ เส้นทางของคุณในโลก Talos สอง สำรวจ Talos สอง ออกเดินทางไปยังเทือกเขาสูง และสายน้ำอันคดเคี้ยวแห่ง Talos สอง กำจัดภัยคุกคามจาก Blight และ Ankhor และนำพาอุตสาหกรรม Endfield ไปสู่การเติบโตทั่วทั้งดวงดาว ด้วยการสร้างและพัฒนาไปในแต่ละภูมิภาคตลอดการเดินทาง คุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ปฏิบัติการอื่น ๆ ที่อยากจะเข้ามาสำรวจโลกนี้ ต่อสู้เป็นทีม นำทีมของคุณเข้าสู่การต่อสู้ ร่วมมือประสานงานกันแล้วปลดปล่อยสกิลคอมโบเพื่อเอาชนะศัตรูทุกรูปแบบ ร่วมกันยืนหยัดเพื่อปกป้องบ้านเกิดที่ชื่อว่า Talos สอง และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกว่าสำหรับมนุษย์ในโลกนี้ สร้างโรงงาน เอ ซี ใช้สิ่งปลูกสร้าง Endfield ที่หลากหลายเพื่อสร้างสายการผลิตอัตโนมัติ ทำตามพิมพ์เขียว หรือสร้างแบบอิสระ เพื่อผลิตทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นเฟืองระเบิด ไปจนถึงอาหารและยาการผลิตนี้จะช่วยสนับสนุนการขยายตัวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกว่าสำหรับมนุษย์ในโลก Talos สอง จัดการระบบอุตสาหกรรม Endfield ทำให้สำนักงานใหญ่ของ Endfield Industry ทำงานได้อย่างราบรื่นสร้างและอัปเกรดห้องต่างๆ เพื่อสร้างความไว้วางใจ และความเป็นอยู่ที่ดีกว่าสำหรับมนุษย์ในโลกนี้แสดงผลงานความสำเร็จของคุณในห้องรับรองแขก และเปิดให้แขกเข้าชมหรือไปเยี่ยมชมห้องคนอื่น เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกว่าสำหรับมนุษย์ในโลก Talos สอง ลงทะเบียนเกม Arknights Endfield เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนเข้าร่วม Arknights Endfield ได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash endfield dot krifan dot com slash ติดตามข่าวสารเกม Arknights Endfield เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เอช ที ที พี เอส colon slash slash endfield dot krifan dot com slash n s x Twitter เศร้า เอช ที ที พี เอส colon slash slash x dot com slash enfield Facebook Fanpage เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot facebook dot com slash annexenfield Discord เอช ที ที พี เอส colon slash slash discord dot com slash invite slash enfield YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot youtube dot com slash channel slash u c o p b c g แปด สี่ หก เค ซี ซี บี หก เอช เอฟ ดับเบิลยู ติดตามข่าวเกม PC คอนโซลอื่นๆ สามารถติดตามข่าวเกม PC คอนโซลอื่นๆ ได้ที่ Online Station เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot online station dot net slash pc console game เพื่อนๆที่สนใจกับ Arknights Endfield ลงทะเบียนเข้าร่วมการทดลองเล่น Beta Test รอบที่ สอง ได้เลย มาเป็นผู้แรกที่สำรวจโลก Talos สอง ที่อันตรายและเต็มไปด้วยความสนุกสนานกันเถอะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารเกมที่เว็บไซต์ทางการเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญอื่นๆด้วยนะ